สวัสดีค่ะ นับหนึ่งเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะนับหนึ่งก็จะมาโชว์นี่น้องเต่าของนับหนึ่งค่ะ ตามรอย yes or no สอง เลิฟเลิฟคิมนะคะ นับหนึ่งไปซื้อน้องเต่ามาจากร้านอาโนเนะสุราษฎร์ธานีค่ะ ข้างโรงเรียนอาชีวะนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ และที่พิเศษก็คือนี่สองตัวนี้ค่ะอัดเสียงได้เดี๋ยวนับหนึ่งจะเทสให้ดู อ้าว ตัวเล็กพูดหน่อย อันนี้เพื่อนน้ำหนึ่งฝากซื้อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนน้ำหนึ่งก็ไปเปลี่ยนเองนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งอัดเป็นเล่นขำๆค่ะ ส่วนตัวนี้นี่ลุงเต่าของน้ำหนึ่งเอง แฟนน้ำหนึ่งซื้อให้ ไหนลุงเต่าทักทายหน่อยสิ
ขอบคุณร้านโนเนะมากๆเลยนะคะที่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะไปอุดหนุนบ่อยๆนะคะ
ค่ะลุงเต่าอาจจะพูดเบาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าซ้อนทับกันหลายตัวนะคะ แต่บอกว่าน่ารักมากๆ และนี่ค่ะ ตุ๊กตาหมีคู่บ่าวสาว อันนี้น้ำหนึ่งซื้อให้พี่ที่ทำงานนะคะ กำลังจะแต่งงานเป็นของขวัญวันแต่งงานค่ะ ค่ะน้ำหนึ่งก็ขอขอบคุณร้านอโนเนะมากๆนะคะ ที่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใครอยากได้